ครับอันนี้ก็เป็นงาน Pepsi เหมือนกันนะครับผมนี่ก็จะเป็นนะครับแชงนะครับผมแดงนะครับผมแล้วก็ หนวดขาวนะครับผมแล้วก็ ลูฟี่ของเรานะครับพระเอกของเรื่องนะครับ ก็ ลูฟี่นะครับก็ไม่หักไม่กาวเนาะนะครับ ชื่อก็จะแปะอยู่ที่ฐานนี่นะครับ นี่นะครับ นะครับ แล้วก็ แชงนะครับ คือถ้ามีแล้วเนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ยมันต้องแบบ เหมือนกับจะต้องตามเก็บ ให้ครบเซตมันหน่อยนะครับ หนวดขาว นะครับ ก่อนมันก็มีครบเลยครับแต่ว่าคือก็ ขายขายกระจายกระจายออกไปนะครับผมมันก็ ไม่ครบแล้วนะครับผม นี่นะครับชื่อ แบบไป นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็นี้ผมก็จะขายในกลุ่มอยู่นะครับผมวันนี้ก็เป็นเหมือนกับรีวิวให้ ดูนะครับผมว่างานแท้นะครับผมรีวิวนะครับให้ดูนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยว ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ